ทุกคนนะ ยิ่งใกล้วันยิ่งอะไรยิ่งหลุดออกมาหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าฝ่ายดำคบเพื่อผลประโยชน์อีกส่วนคบโดยไม่คิดอะไรใช่ เวลาเขาว่าคนอื่นเขาบอกว่าคนอื่นนะ ไม่แมนตัวเองอ่าตัวเขาว่าแมนเออนะมันแม่นหมดนั่นล่ะมันน่ะ นะ
แมนค่ะฉันน่ะนิสัยแมนอืม
อืม แมนมากนี่นะคะฉันยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างว่าฉันก็ทำผิด
แมนมาก ฉันทำอะไรผิดฉันก็ยอมรับค่ะ
ยอมรับจะได้
งูขี่
ยอมรับสุดตีนบ่ขนาดคดีป่าสงวนก็ยังไปปฏิเสธได้ซัพพนักงานสอบสวนก็ยังปฏิเสธ
<laughs>
นะครับมึงแมนตรงไหนลงมากี่ครั้ง
กับชั้นพนักงาน กับชั้นอัยการมึงยังไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วร้องขอความเป็นธรรมอีกอยู่
นั่นไง ศาลเดชไปรับสารภาพ
อ่า <laughs> แล้วไปจำนนด้วยหลักฐานอยู่ชั้นศาลนู่น
โอ้ยตาย ตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี และพี่น้องคิดยังไงกับเรื่องนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทีนี้
กับพฤติกรรมของมันนี่คิดยังไงเอา
อ้าว
อ่า
ให้ให้ให้ดูเอาเองกับคำพูดเอา คำพูดและการกระทำ
อุ้ยคำพูดนี่สวยหรู
เบ้ย
แต่งโอ้ยแต่งเติมคำพูดนี่โอ้ยเบาโอ้ยเป็น
โอ้ยว่าเป็นคุณ
เป็นร้อยเออ
โอ้ยลอย
ร้อยแก้วร้อยนวล
น้อยลอยแก้วลอยนวลแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี จักสรรหากำไรมาเว้าแหละครับพี่น้อง เอฟซี
อืม
นะเบิ่งเอาเองโลดนะครับนะ เออว่ามันเป็นคนยังไงตอนนี้คนก็ตาสว่างเยอะแหละครับนะ ปกตินะครับการเป็นโจทย์นะในละครเรื่องนี้มันได้เปรียบกว่าเขาเยอะ
มันได้มีแต้มต่ออยู่แล้วการเป็นโจทย์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นโจทย์คนที่เป็นโจทย์นะก็คือเป็นของรัฐใช่ไหมถ้าเป็นคดีอาชญากรรมน่ะ
ครับมีแต้มต่ออยู่แล้ว อืม ใช่
เออก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัยการเป็นรัฐอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตัวเองอาจจะเป็นผู้ผู้เสียผู้เสียหายหรือว่าอ่าโจทก์ร่วมอะไรอย่างนี้
ใช่ อืม ผู้เสียหายคือว่าโจทก์ร่วม
เป็นต่ออยู่แล้วมันจะดิ้นแห้งคักดิ้นแห้งแน่เออ ดิ้นเพื่ออะไร
สิบดินเพื่อหยังเพื่อสิบล้านสามแสน
จะบอกให้นะสิบล้านสามแสนถ้าไม่ได้สองแปดแปดก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะจ๊ะแล้วคำสั่งของ
พี่ซิซี่สวัสดีครับ อืม
ของศาลที่สั่งให้จ่ายในเรื่องแพ่งล้านกว่าบาทน่ะถ้าสมมุติว่า ชั้นอุทธรณ์ยกนี่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะคะ
บ่ได้จักบาทเลยบาท
เออ
บ่ได้จักบาทเลย
มาที่นี่เงินวางศาลน่ะสองแสนอันนั้นก็บ่มีสิทธิ์ เขาเรียกว่ายังอาจจะได้หรือไม่ได้มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลแต่ส่วนใหญ่เงินวางศาลจะไม่ได้คืน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้คืนจริงๆอืม
บ่ได้
นะ
บ่ได้เอาเหมือนมันเอาเงินไปเดิมพันไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าแพ้ก็ไม่ได้ทีนี้
ไม่ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในในส่วนของในส่วนอันนี้ทำไมเราถึงรู้เพราะว่าของพี่นรที่เราเคยวิ่งเต้นมาเราก็มีการวางศาลสองหมื่นบาทนะนะเออถ้าเออสองหมื่นกว่าบาทนะในในการเรียกเรียกค่าเสียหาย
อืม อืมสองหมื่นกว่าบาทประมาณ เรียกแพ่งเรียกแพ่ง
เรียกค่าเสียหายนะห้าล้านใช่ไหม
อืม ห้าล้าน
พอศาลยก ยกประโยชน์ให้กับทางจำเลยอ่ะ ไม่ได้คืนค่ะ
ไม่ได้จักบาทเลยเด้อค่ะเด้อ
ไม่ได้คืนค่ะเด้ออันนี้ก็คันยกกับไม่ได้คืนคือกันละล่ะเออ
ไม่ได้เลยนะ อืมนั่นไงครับพี่น้อง
อ่า
นี่แหละสิ่งที่มันกังวลใจตอนนี้นะ นะ
อย่า
เออ
เพราะว่าอันอีอีอันนี้เนี่ยนะอีในนิทานเรื่องนี้นะมันไปเอาเงินเป็นใหญ่
อืม นั่นไง
อืม มันเอาเงินเป็นใหญ่ค่ะพูดอะไรมาก็จะต้องพูดเรื่องเงินมาก่อนค่ะ
เรื่องผลประโยชน์เรื่องเงิน
อืมค่ะมันก็เลยคาดหวังนี่แหละ
อืมขี้ดิน
เงินร้อน
ขี้ดินก็เหี่ยได้บัดนี้
เงินร้อนร้อนเงิน
ขี้ดินก็เหี่ยบัดนี้ครับเงินก็เสียเข้าไปอีกบัดนี้จ้างทนงทนายเป็นคดีความอีกนี่โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้เสียเงินอันอันนี้อีก
เออ ใช่นี่นะคะสิบตัวร้อยสิบตัวร้อยแตกดูควักนี่โอ้ไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็คนก็ซื้อไม่เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
มันบ่มีอหย่างอย่างยืนดอกในโซเชียลน่ะ
มันไม่มีอะไรยั่งยืนนะครับเนาะมันมีขึ้นมันมีลงนะ
อืม มีขึ้นมีลงจริงๆนะเราอย่าไปคาดหวังว่าจะอยู่แบบนี้
เออ ใช่นะครับนะอันนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังเห็นไหมนะเหมือนไลฟ์สดก็วันนี้ก็สี่ร้อยกว่าบางวันก็พันนะครับมันเป็นแบบนั้นไง
เออ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับกระแส
ใช่นะครับมันจะไปคาดหวังกับจะไปหาเด็กหากินกับยูทง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นอะไรที่ไม่จีรังยั่งยืนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจริงหรือเปล่าครับพี่น้องมันเป็นแบบนั้นนะครับหรือการค้าขายยิ่งแล้วใหญ่เลยครับพี่น้อง
ถ้าอย่างนั้นอ่ะอันเขาเรียกอะไรนะสังคมก็ยอมรับอาชีพนี้แล้วสิอาชีพอาชีพเอ่ออะไรนะยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอน่เซอร์อันหมายถึงว่า
<coughs> ใช่ ใช ทำธุรกรรม
เครดิต เออเครดิตทางสังคมมันไม่ม
มันีไม่มีมันไม่มีอะไรที่ชัดเจน
เออเครดิตทางสังคมไม่มีนะอาชีพนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารายได้มันไม่แน่นอน
ใช่มันไม่เหมือนกับ
อืมมันบ่บ่คือรับราชการได้
มัน มันไม่เหมือนข้าราชการนะ
สิ้นเดือนมาได้เออตัวนี้ยอดเงินเดือนสามหมื่นคือสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
เครดิต เครดิตเขาจะดีกว่านะครับนะ
เออ อันนี้คือเป็นอาชีพที่มันไม่รายได้ไม่แน่นอนเครดิตทางสังคมไม่มีคือเดือนนี้คุณอาจจะได้เงินแสนเดือนต่อไปคุณอาจจะได้เงินร้อยก็ได้
อืม ใช่มันไม่แน่นอนนะอ่าบางนั้นก็อาจจะมีคนดูหลักสิบก็เป็นไปได้นะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ผมไม่ได้ยึดติดนะครับเนาะเราก็ทำอาชีพเสริมไปด้วยนะครับนี่เป็นอาชีพเสริมของเรานะครับนะ
อืม
เหมือนอ่าพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาพอได้ลูกไปลงร่ำโรงเรียนก็แบบนี้ครับพี่น้อง
ได้ซื้อขนมให้ลูกนี่ละ
เอฟซี ใช่พอได้ซื้อขนมให้ลูกพอได้ว่ากับ เอฟ ซี นะ
อืม
แล้วก็มีงานหลักของเราอยู่แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าออกจากนี้ก็อะไรครับไปไปเลี้ยงควายไปเออทำไร่ทำสวนไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจไหมนะ
เราก็มีงานหลักของเรานะเราไม่ใช่ว่าจะมายึด
อืม ใช่ อืม
ทำแต่ YouTube เด้อืม
เออเรื่องวิ่งรถก็อ่าเราก็ดูแลไปลูกน้องวิ่งไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
คันนี้ลูกน้องขับคันนี้คันนึงก็บริหารไปส่งงวดส่งอะไรไปเออ
อืม อืมนะ อะไรนี่ขโมยเงินผัวคือรายได้งานที่แน่นอนบอก
<laughs> เจ้ารักได้ตลอดแท้
เออ แม่นแล้วจะมีเงินให้ขโมยไม่มีเงินผัวให้ขโมย
<laughs> เนี่ย ผัวเจ้ามีเงินให้รักตลอดเนาะเออ
เออ <coughs> นะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละนะ เออ เรื่องอะไรเรื่องวิ่งรถนะครับ เราก็ทำนะครับ ก็บริหารโทรคุยตลอดนะครับเนาะ
รายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากอันมาจากรถอะเนาะอัน
อืม ครับ
อืม
มันก็บริหารของมันได้นะครับเนาะ
อืม
มันก็จ่ายงวดของมันได้นะครับเอฟซี
พอได้ใส่ได้หยังก็ว่างสี่ห้าพันนี่แหละเด้ออันตัวที่เหลือใส่อันต่อเดือน
ครับ อืมมันก็ มันก็
<laughs> มาผัดค่าใช้จ่ายเยอะ
มันก็เลี้ยงมันก็เลี้ยงตัวเองมันได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซีนะเราจะไปอะไรมากมายกับมันหรอก
อืม
เราก็ทำเสริมไปด้วย ทำไร่ทำสวนทำอะไรไปด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม ไปหาขุดหน่อมงหน่อไม้ต้มหน่อไม้กิน มันก็มีความสุขแล้ว
กินก็ไม่ได้กินแบบฟุ่มเฟือยได้เราก็
อืมกินอะไรมีก็อะไรก็กินไป ลวกผักลวกหญ้ากินครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
น้ำพริกน้ำแจ่วไป
เออน้ำพริก เอ่อ บางวันก็ต้มหน่อไม้กินกับ เอ่อ น้ำพริกกะปิ น้ำแจ่ว ตำแจ่วโปกแบบนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หน่อไม้อยู่กอปื๊ดครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดหน่อไม้ไล่นะ ตีแต่กี่ข้านหานะครับ <laughs> เออ นะครับนะ เออ
อ๋อมันไม่ได้เข้าของ
อืม นี่แต่ขี้ข้านหานะครับ พี่น้อง มันไม่อึดแต่แนวอยู่แนวกินครับพี่น้องนะ มันเยอะ อ่า อยู่บ้านนอกเรานะไม่เหมือนอยู่ในเมืองกรุงนะครับ มันต้องใช้จ่ายใช้อะไรเยอะ นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อยู่ในนี่นะแค่ กินอะไรก็กินนะครับ ไม่ มันไม่มีอะไรที่อึด
อ๋อคือ
เอ่อ บ่มีแนวว่าสิอึดสิอยากนะ บ่แปลว่าตาย นะ เออ มันไม่ตายครับพี่น้อง
พอจะมีเขา
พอมีข้าวกิน